อ้ามและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมห้องน้ำทุกท่านเลยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ตามคำขอนะครับเรียกร้องกันมาแบบไม่ค่อยเยอะคนเดียวนะ <laughs> แน่นอนว่าเราก็ต้องทำการจัดท่าที่เท่โดนใจกันสัก step หนึ่งนะครับนี่เลย นี่แหละท่าเท่โดนใจผมกับคอนเทนต์โค้ดนะพี่มหาทีมจัดให้ตามคำขอครับผมมีคนขอเข้ามาเยอะมากก็คือคนเดียวนะฮะ <laughs> นั่นคือตัวละครสุดตึงนะครับผมตัวละคร summon สุด rare นั่นคือ Engineer ครับที่อยู่ด้านล่างกับผมนะตอนนี้ก็คือ Engineer ทั้งหมด5ตัวนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือเราสามารถวางได้คนละ4ตัวนั่นเองนะครับรวมๆกันแล้วก็ประมาณ20ตัวเรามาดูกันว่า Engineer 20 ตัว vs Endless Mode นะครับจะไปได้กี่ wave กันเลยทีเดียวครับตึงขนาดไหน จับตาจับตูดดูไว้เลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ แบ่งให้ลูกทีมกันก่อนนะครับผมลูกทีมก็คือผมเองอ่ะผมเล่น5จอนะครับ
5 minutes later.
เอาละครับผมแล้วก็จัดให้กับลูกทีมได้อย่างพร้อมแล้วนะฮะและนี่ก็คือ Engineer ทั้งหมดนะครับผม5ตัวละครนะครับเราลงทั้งหมด4ตัวก็รวมกัน20ตัวนะครับแน่นอนว่าเราจะมี support อย่างสโลเข้าไปช่วยด้วยนะครับทำไมอย่างนั้นเนี่ย <laughs> จริงๆมันก็ไม่ค่อยนับ support เท่าไหร่นะครับเพราะว่า damage มันเบาอย่างปุยนุ่นนะครับเราต้องวัด damage ที่ Engineer ครับยังไงเนี่ยก็ไปจับตาจับตูดดูกันเลยนะครับผม เชี่ยผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะไปได้ไกลขนาดนี้ใน wave ที่ 32 ครับท่านผู้ชม กับปืนใหญ่เจสอัมตองใจโคเจสอัมตองนะฮะบอกคำเดียวว่าตายกันเป็นเห็บเลยทีเดียวโอ้โหหายกันเป็นแทบหายเป็นแทบและนี่ครับผมความแข็งแกร่งของมอนเนี่ยแค่ wave 32 ต้องบอกว่าแค่ไม่ได้เลยนะครับเพราะเลือดนี่เป็นล้านกันเลยทีเดียวเฮ้อเป็นล้านเลยพี่เป็นล้านเลยครับพี่ดูดิครับผมเรียงกันมาเป็นตับเลยครับบ้านเกือบแตกคือเกือบสุขิตแต่ปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองกำลังค้ำหน้าไว้อยู่ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยชนะเฉย ในสุดปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองก็เคลียร์ wave นี้ไปได้นะครับความตึงนี่เอาเรื่องเลยทีเดียวครับผมทำให้เราลุ้นกันเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียว <laughs> และตอนนี้ปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองก็วิ่งเข้ามานะครับด้านหน้าแล้วก็ยีดเลเซอร์ตังไงกันเป็นโอ้โหขบวนการเลยนะ โคตรตึงตอนแรกคิดว่าจะแพ้นะครับใน wave ที่32แต่ผ่านเฉยเลยครับเนี่ยตึง
สนับสนุนโดย EditMeis Shop บริการรอบนี้นะครับ จะเป็นบริการสุดตึงของบริการกด game pass นะฮะ เราจะมาเน้นด้านบริการของการกด game pass เป็นสัดส่วนใหญ่ก่อนนะครับผมในรอบนี้ เรามาดูกันนะฮะ บริการกด game pass นะแล้วก็เราจะเน้นทางฝั่งของ Blox Fruits นะครับ บอกคำเดียวว่าผลแน่นๆ คูณ 3 คูณ 8 อะไรมีให้หมดเลยนะฮะ กับบริการกด game pass เกมอื่นๆ ก็มีด้วยเหมือนกันครับผมสำหรับไลฟ์ map กันเลยทีเดียวจนบอกว่าเลื่อนลงมาได้แบบเกลื่อนตากันเลยทีเดียวฮะ อลังการมากๆ บอกคำเดียวนะครับ ถ้าใครเล่น map ไหนอยู่เนี่ยก็สามารถอุดหนุน game pass เขาได้นะครับ โอ้มียันเบสบอลกันเลยทีเดียวฮะโคตรตึง บอกคำเดียวครับ game pass เขาจุกๆจริงๆฮะ และก็ตัดมาครับผมกับบริการรับฟาร์มของเขานะครับ บริการรับฟาร์มของเขาก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว บอกคำเดียวนะฮะว่ามีทางฝั่งของ Blox Fruits Allstar และ Toilet Tower Defense อีกด้วยครับ แต่ว่าทางฝั่งของ Allstar นะครับก็มีบริการอันครบเครื่องตึงๆกันเลยทีเดียวครับ ยันหอคอย 100 ชั้นนะครับน้องๆ บอกคำเดียวว่ารับฟาร์มเวลหา ORB จำหน่ายตัวละคร หรือฟาร์มตัวละครลง rate มีให้หมดเลยนะฮะ และบริการต่อไปนะครับยิ่งกว่ามีให้หมดนั่นก็คือจำหน่ายตัวละคร Toilet Tower Defense นะครับ กับบริการนี้มีตัวใหม่ๆที่เข้ามาแบบจุใจกันเลยทีเดียวครับ โอ้โหตัวใหม่ที่เข้ามาเรื่อยๆเลย ต้องติดตามตลอดเลยนะเนี่ย และบริการฟาร์มของทาง Blox Fruits ครับผม บอกคำเดียวว่าหนักแน่นจริงๆฮะทางฝั่งของ Blox Fruits แบบเยอะมากๆนะครับ มีแทบจะทุกฟาร์มในเกมแล้วก็ว่าได้ครับ ยังไงก็ลองเลื่อนกันมาหาดูก็ได้นะฮะ บอกคำเดียวว่าเยอะมากๆนะครับ EditMeis Shop ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยครับผม โคตรตึง เอ้ย
และแล้วก็มีอะไรให้ลุ้นเจียวเหนียวกันอีกงานใน wave ที่ 33 บอกคำเดียวว่า ตึงจัดตึงเหมือนดังยางตึงเปี้ยเปี้ยเลยครับท่านผู้ชมใน wave ที่ 33 คือแบบฉีดเลเซอร์กันเป็นแถวเป็นแนวนะฮะแล้วก็แลกเลือดกันด้วย 50,000 ของเลือดเจนปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองนะครับ โอ้มีแค่ปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองเท่านั้น 20 ตัว เรียงกันมาขนาดนี้เอาเรื่องจะจัด โอ้โอ้โอ้ไหวปะเนี่ยเฮ้ยเป็นไปได้และจังหวะนี้ครับปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองนะครับกำลังเคลียร์ใน wave ที่ 33 ฮะ ความเป็นไปได้เนี่ยเป็นไปแล้วครับท่านผู้ชมเอาเรื่องมากๆและตอนนี้ครับเหลือบอสอยู่เพียงแถวหลังเท่านั้นเลือดก็ประมาณ100 ล้านไม่ใช่ประมาณล้านเท่านั้นเองนะครับผม ล่าเลยพี่เรียบร้อยครับผมหายวับไปกับตาและตอนนี้ปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองกำลังคืบคลานเข้าสู่แนวหน้าครับ เอาเรื่องมากๆครับปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองมาแล้วมาสู่แนวหน้าแล้วใน wave ที่ 34 ครับท่านผู้ชมและ wave ที่ 34 นั้นมีศัตรูอันตรายที่อันตรายมากๆครับนั่นก็คือ มันเลือดเท่าไหร่วะนะ <laughs> เห็นแล้วแม่งแทบช็อกไอ้เจี๊ย และตอนนี้ครับเลือดอภิมหาศาลกำลังคืบคลานเข้าเบ้าหน้ามาฮะปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองเราจะไหวหรือเปล่าครับจังหวะนี้ เอาละเข้าทางโค้งมาแล้วครับโดน slow อยู่ครับตอนนี้ปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองกำลังเลียงหน้ากระดานมาครับเรียบร้อยฉีดเลเซอร์ใส่หน้าแล้วฮะจังหวะนี้เริ่มบวกแล้วก็ชน ทุยเหี้ยตายเรียงแหลบเลยเฮ้ย ไม่นะปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองไซโคเจ็ตอาร์มตองกำลังแตกแล้วโอ้โหเละครับผมตอนนี้ปืนใหญ่เราแทบจะไม่ไหวแล้วครับแค่หน่วยรบแนวหน้าปืนใหญ่ก็จะค้ำไม่อยู่แล้วตอนนี้ตายกันหลายลำ <laughs> พี่เจ เขือเละเลยครับจังหวะนี้ฮะตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมยังไงกันครับเนี่ย ดูดิฮะปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองนะครับกำลังค้ำแนวหน้าอยู่แล้วก็ไปแล้วครับเลือดแค่2.9 ล้านเท่านั้นฮะ2.9 ล้านเลยครับพี่โอ้โหแค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วครับปะทะเลือด50,000เลือด50,000 UFO นี่มันตึงจริงๆเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย โคตรแรงนะครับ UFO มีหำแดงๆ <laughs> เอาหำแดงๆฟาดหน้าปืนใหญ่เจ็ดอาร์มตองถึงกับจุกหน้าแหกกันเลยทีเดียวจุกมากๆครับปืนใหญ่กำลังตายกันเรียงตัวครับ แต่จะค้ำ UFO ตัวนี้อยู่หรือไม่ครับเรามาดูกันครับผม UFO ตัวแรกกำลังจะตายแต่ตัวหลังยังไม่ตายฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำลังจะตาย กำลังจะตายโอ้ยเฮ้ยค้ำ UFO อยู่ครับแต่ UFO แนวหลังนี่มาบินนี่มันไม่ใช่ UFO นี่มันเจ็ตอาร์มตองเหมือนกัน <laughs> มาแล้วครับผมด้านหน้านี่ยังไงครับทีวีอะไรไม่รู้วิ่งเข้ามาครับผมบอกคำเดียวปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองกำลังค้ำหน้าอยู่กำลังค้ำหน้าอยู่ยังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อยเลย <laughs> ปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตอง ปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองและบนฟ้านี่ครับผมนี่มันเจ็ตนี่ว่าเจ็ตอะไรวะน่ะ เจ็ตแลนเชอร์ชิบหายแล้วตอนนี้เจ็ตแลนเชอร์กำลังบวกอย่างเมามันครับผมบอกคำเดียวว่าอยู่หมัดหรือไม่เหลือแค่2ลำสุดท้ายครับปืนใหญ่เจ็ตอาร์มตองกำลังค้ำหน้าแตกไปหนึ่งแล้วสวยพี่สวยหยุดยิงครับจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง อ้าวแตก <laughs> เชี่ยเกือบสวยแล้วครับสวยพี่สวยแต่ถ้าว่าแตกซะก่อนใน38นาทีนะครับผม เอาเรื่องนะฮะ บอกคำเดียวว่าก็เอามันน่าอยู่นะครับผมแต่เอาไปเล่นไต่บอลเนี่ยไม่น่าได้ไหวนะ <laughs> เฮ้ย รอบต่อไปเนี่ยเราขอคนละ1ไลค์แล้วกันนะครับครบ500ไลค์เมื่อไหร่ก็อตลี่มาแน่นอนครับตัวนี้ทั้ง map เนี่ย ตันทั้ง map ครับน่าจะตึงว่ะเอาเรื่อง นะครับนี่ ไม่สนับสนุนโดยร้าน Jinkung ช็อปร้านของผมเองครับผมแน่นอนว่าการเข้าร้านเนี่ยผมมีวิธีที่โอเคกว่านี้นะครับนั่นก็คือเข้ามาที่หน้าเฟซผมนะฮะและก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีลิงก์แบบนี้นะครับผมเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นร้านค้าหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดลงมาด้านล่างครับก็จะมีกล่องสุ่มประมาณนี้ครับผมช่วงนี้เนี่ย ก็จะแจกหนักหน่อยนะฮะสุ่มได้ตัวละครมารับที่หน้าเฟซอันเดิมอ่ะมันก็จะไม่งงนะถ้ามีแค่ลิงก์นะครับมันจะงงนะครับเอาง่ายๆคือเข้าหน้าเฟซก่อนและจะไม่งงมันจะไม่งงเพราะว่าเมื่อคุณสุ่มตัวได้แล้วเนี่ยคุณจะไม่งงว่ารับตัวที่ไหนนะครับคุณก็แค่กลับไปที่หน้าเฟซอันเดิมแล้วก็เอารูปน่ะที่คุณสุ่มได้นะครับส่งไปที่เฟซจบเลย